You were here, but you're not, 'cause the drinks bring back all the memories of everything we've been through. Toast to the ones here today. Toast to the ones that we lost on the way. 'Cause the drinks bring back all the memories. And the memories bring back, memories bring back you. There's a time that I remember.
สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้เราจะมาเรียนวิชาศิลปะกันนะคะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่1ค่ะ ในเรื่องความรู้สึกของฉันต่อนะคะ ไปเรียนกันเลยค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเรื่องความรู้สึกของฉันนะคะ ก็จะมีเรียนเรื่องความรู้สึกแล้วก็ประเภทของความรู้สึกไปแล้วค่ะ ในสัปดาห์นี้เรามาเรียนในหัวข้อความรู้สึกกับสิ่งแวดล้อมและการถ่ายทอดความรู้สึกออกมาเป็นผลงานค่ะ เรามารู้ความรู้สึกกับสิ่งแวดล้อมค่ะ ก่อนอื่นเรามารู้จักความหมายของสิ่งแวดล้อมก่อนค่ะ สิ่งแวดล้อมคือสิ่งต่างๆในธรรมชาติและสังคมที่อยู่รอบๆตัวของมนุษย์ มีทั้งดีและไม่ดี เช่น สวนดอกไม้ในโรงเรียน อาคาร บ้านเรือน โรงงาน น้ำเสีย เป็นต้นค่ะ จะเห็นว่ามนุษย์อาศัยอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ต่างกัน ทำให้ความรู้สึกที่มีต่อสิ่งแวดล้อมนั้นแตกต่างกันออกไป เช่น บางคนอาศัยอยู่ในที่ที่มีธรรมชาติสวยงาม ก็จะรู้สึกปลอดโปร่ง ส่วนคนที่อาศัยอยู่ในเมือง ก็จะรู้สึกหนาแน่น ก็จะรู้สึกไม่ค่อยสดชื่น แออัด เป็นต้นค่ะ ความรู้สึกที่เกิดขึ้นนั้นสามารถเปลี่ยนเป็นอารมณ์ได้ และความรู้สึกจะเปลี่ยนแปลงไปตามสิ่งที่รับรู้และสัมผัสด้วย เช่นวันนี้เราไปที่สวนดอกไม้ แล้วเห็นดอกไม้กำลังเบ่งบานไปหมด เราก็จะรู้สึกสดชื่น แจ่มใส พอวันต่อมาเรากลับไปในสวนที่ดอกไม้เดิมนะคะ แต่ดอกไม้โรยหมดแล้ว เราก็จะรู้สึกหดเหี่ยว หดหู่ หดเหี่ยว และไม่สดชื่น ในบางครั้งความรู้สึกของแต่ละคนอาจไม่เหมือนกัน ถึงแม้จะอยู่ในสถานที่เดียวกันก็ตามค่ะ เรามาดูการถ่ายทอดความรู้สึกนะคะ การถ่ายทอดความรู้สึกก็จะแบ่งออกเป็น2อย่างนะคะ คือการถ่ายทอดความรู้สึกที่ออกมาเป็นผลงาน กับการถ่ายทอด การแสดงออกและการถ่ายทอดค่ะ ความรู้สึกสามารถแสดงออกหรือถ่ายทอดออกมาเป็นภาพวาดได้ ด้วยสีและเส้นที่สอดคล้องกับความรู้สึกนั้นๆ อย่างเช่นภาพที่หนึ่งนะคะ เป็นการความรู้สึกคือร้อน อันที่สองคืออากาศหนาวมีความหนาวค่ะ ก็จะเป็น ภาพที่เศร้าหดหู่สิ้นหวัง และต่อไปก็จะเป็นภาพที่สดชื่นเบิกบานค่ะ ดังนั้นเราจะสรุปได้ว่าสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรา สามารถทำให้เราเกิดความรู้สึกต่างๆ ไปสามารถสร้างผลงานทัศนศิลป์เพื่อถ่ายทอดความรู้สึกได้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน หลังจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับ ความรู้สึกของฉันในหัวข้อ คือความรู้สึกกับสิ่งแวดล้อมและการถ่ายทอดความรู้สึกออกมาเป็นผลงาน นักเรียนพอมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการความรู้สึกแล้วนะคะ แล้วต่อไปสัปดาห์หน้าเรามาเจอกันในหัวข้อ สนุกกับสีเทียนนะคะและพบกันใหม่ค่ะในสัปดาห์หน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
You were here, but you're not, 'cause the drinks bring back all the memories of everything we've been through. Toast to the ones here today. Toast to the ones that we lost on the way. 'Cause the drinks bring back all the memories. And the memories bring back, memories bring back you. There's a time that I remember.